สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครอยากติดต่อมาหาคุณแต่ไม่กล้า ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ มี เมถุนตุลกุม เมถุนตุลกุม มีน กรกฎ อืม เมถุนตุลกุม มีนกรกฎ เอ่อ เป็นความสัมพันธ์เก่าๆ เป็นคนที่คุณ เคย เคยคบหา เคยพูดคุย เคยมีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะ เป็นคนคุยเก่า แฟนเก่า คนรักเก่าได้หมดนะคะ เป็นความสัมพันธ์เก่าๆที่เคยจบ เคยเลิกลากันไปแล้ว อืม คนนี้เป็นคนที่ ลักษณะของเขา เขาอาจจะเด็กกว่าคุณนะ มีความเป็นเด็กกว่า หรืออายุน้อยกว่า หรือลักษณะนิสัยอะไรบางอย่างของเขาอะ เป็นเหมือนเด็กๆอะค่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยรอบคอบสักเท่าไหร่ เป็นคนไม่ค่อยรอบคอบ ไม่ค่อยระวัง เป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าเหมือนแบบ ไม่ ไม่ ไม่มีการคิดทบทวนให้รอบคอบอะ อยากทำอะไรทำเลย ทำอะไรตามใจตัวเอง หรือว่าไม่ ไม่ค่อยระมัดระวังตัวสักเท่าไหร่อะนะคะ มีความเป็นเด็กอยู่ในตัว ค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ จะมีนิสัยบางอย่างที่เหมือนเด็ก โดยเฉพาะในเรื่องที่แบบไม่คิดหน้าคิดหลังอะ ไม่ระมัดระวังตัว เออ จะเป็นคนแบบ อยากทำอะไรทำตามใจอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างคิดเร็วทำเร็ว แล้วก็พูดเร็ว บางครั้งอาจจะพูดอะไรโดยที่ไม่ ไม่ทันคิดอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วย แต่เป็นคนที่ เอ่อ มีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียแปลกๆ ใหม่ๆ นะคะ เวลาเขาดีอ่ะ เวลาน่ารักเขาก็น่ารักนะ คนเนี้ย คือเป็นคน มีความเอ่อน่ารักเอาใจเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือทำตัวน่ารัก ทำตัว ทำตัวเหมือนเด็กขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ย เออ เวลา เวลา เวลาอารมณ์ดีอ่ะ ก็จะแบบน่ารัก อืม ตัวเขา เป็นคนที่แต่งตัวดี บางคนเป็นแบบแฟชั่นนิสต้าด้วยอะ แบบว่าคือ แต่งตัวเก่ง นะคะ แต่งตัวเก่ง มีสไตล์เป็นของตัวเอง อืม ดูเป็นคน ดูเป็นคนเหมือนกับหัวอ่อนอะ ดู ดูเป็นคนคล้ายๆว่า ยังไงก็ได้หัวอ่อน เป็นเด็กดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่แอบดื้อ แต่แอบดื้อนะคนเนี้ย แอบมีความ เอาแต่ใจอยู่ อยู่บ้างลึกๆ เออ แต่บุคลิกภายนอกของเขาอะจะดูเหมือนแบบ ดูไม่ค่อยเป็นคนอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ย ดู ดูมีความน่ารักสดใส ดูเป็นเด็กดีว่านอนสอนง่าย เออ ทำนองนั้น แต่จริงๆไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก คนเนี้ย <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ว่านอนสอนง่ายขนาดนั้นนะคะ เขาก็มีความเป็นตัวของตัวเองอยู่เหมือนกัน มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความคิดของตัวเองค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน อืม เขาอยากติดต่อคุณมาเรื่องอะไร อยากติดต่อมาหาคุณเรื่องอะไร อืม อารมณ์ว่าเหมือนแบบ คิดถึงนะ อยากคุยด้วยอ่ะ เหมือนอยากคุยด้วย อยากจะ เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้อะ คือถ้าตอนนี้คุณกับเขาไม่คุยกัน หรือเลิกลากันไป หรือห่างกันไป เป็นเหมือนคนไม่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ เขามีความรู้สึกว่าเขา เขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบสถานการณ์แบบเนี้ย ไม่ชอบความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่ตอนนี้เลย เขาอยากกลับมาคุยกับคุณ เขานึกถึงคุณ นึกถึงเรื่องราวเก่าๆ นึกถึงเรื่องราวระหว่างเขากับคุณ มีความ มีความรู้สึกเหมือนแบบปล่อยวางไม่ได้อะ ยังนึกถึงอะไรเก่าๆอยู่ ยังมีความรู้สึกว่าคุณเป็นของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ถามว่าอยากกลับมาหาคุณไหมนั่นแหละ ก็ ก็อยากกลับมานะคะ อืม อยากกลับมาแก้ไข อยากกลับมาแก้ไขอะไรที่ ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต อยากคุย อยากคุยเพื่อเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ให้มันดีขึ้นอะ อยากพูดอะไรอยากบอกอะไร อืม เขารู้สึกแบบ คิดถึงโหยหารู้สึกแบบมีความต้องการคุณมากๆอะนะคะแล้วก็เหมือนกับชัดเจนในใจแล้ว มันมันชัดขึ้นทุกวันทุกวัน ความรู้สึกบางทีพอห่างกันไปนานๆนะคะห่างกันไป ตอนแรกๆอะมันอาจจะไม่ไม่รู้สึกอะไรแต่พอผ่านระยะเวลาไปนานๆแล้วมันมันเริ่มรู้สึกแล้วความรู้สึกมันชัดขึ้นชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อืม จริงๆแล้วตอนที่เขามีคุณอยู่อะเขามีความสุขนะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณแล้วก็ เรื่องราวอะไรหลายๆอย่างอะค่ะที่เขาอยากจะเปิดอกอยากจะพูดอยากจะเคลียร์กับคุณ หรือเรื่องที่คุณเคยสงสัยเรื่องที่คุณเคยอยากรู้เขาอยากจะบอกเขาอยากจะตอบคำถามนั้นแหละ อืมแต่ไม่รู้ว่าคุณยังอยากจะฟังอยู่ไหมเช่นคุณเคยถามอะไรเขาบางอย่างแล้วเขาไม่มีคำตอบให้กับคุณคุณกับเขาอาจจะจบกันแบบค้างคาเพราะคุณรู้สึกว่าเขาไม่ชัดเจนเขาไม่เคลียร์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย นะคะแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนแบบเออเขาอยากอธิบายแล้วอะหรือก่อนหน้านั้นเขาเขาขี้เกียจตอบเขาขี้เกียจอธิบายเขาไม่อยากอธิบายอะไรทั้งนั้นโดยที่ไม่สนใจว่าคุณจะรู้สึกยังไงแต่ตอนเนี้ยคือพร้อมละพร้อมจะอธิบายทุกอย่างนะคะหรือแม้แต่อะไรที่เคยทำผิดทำพลาดกับคุณหรือทำให้คุณรู้สึกแย่รู้สึกเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอยากอยากคุยอยากเคลียร์ เรื่องเก่าๆเรื่องนั้นน่ะนะคะ อ่ะ แล้วทำไมเขาถึงไม่กล้า ทำไมเขาถึงไม่กล้าติดต่อมาล่ะ อืม คือหนึ่งอ่ะเขาไม่มั่นใจ เขามีความไม่มั่นใจว่าเออ คุณจะอยากคุยกับเขาไหมหรือว่าถ้าเขาติดต่อมาแล้วอ่ะคุณจะ คุณจะรู้สึกยังไงคุณจะต้อนรับเขาหรือเปล่า คือ โอเคติดต่อไปอ่ะคุณจะคุยกับเขาไหมอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็ เอ่อ สิ่งที่เราไม่รู้ว่าเขาเคยทำอะไรไว้กับคุณน่ะ เออ แต่เขา แต่เขากับ เขามีความรู้สึกว่ามันเหมือนแบบ มันทำไม่ดีอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เขา เขาเคยทำ ทำไม่ดีกับคุณเอาไว้อ่ะ อาจจะเคยทำ ทำให้คุณเสียใจมาก ทำผิดกับคุณไว้มาก อะไรแบบเนี้ย เป็นความรู้สึกผิดอ่ะ ที่ ที่มันยังไม่ได้ลบล้าง ก็อยากจะขอโทษ อยากจะ อยากจะเคลียร์ความรู้สึกนี้นะ แต่ก็ไม่กล้า เพราะบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่า มันมากเกินไปอ่ะ เขาล้ำเส้นคุณมากเกินไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย อืม อืม แล้วเขาจะ ตกลงเขาจะทำยังไงอ่ะ เขาจะไม่กล้าอย่างนี้ หรือว่าสุดท้ายเขาจะติดต่อมาไหม โอเค เขาจะรวบรวมความกล้า จนได้นะคะ แต่ถามว่าเขาแบบ กล้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม ก็ไม่หรอก จริงๆอ่ะ เขา เขา เขากลัวมากๆ เขากังวลมากๆ เขาไม่มีความกล้าเลย แต่เขาจะฮึด มันจะมีจังหวะนึงอ่ะนะคะ ที่เขาแบบฮึด ฮึดสู้ขึ้นมาแบบ เอาวะ อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นยังไงก็ช่าง จะโดนด่าก็ช่าง อะไรก็ ก็ว่ากันไป เขาจะติดต่อมานะ เขาจะติดต่อมานะ ช่วงระยะเวลาเราว่าไม่เกินเดือนหกเดือนเจ็ดนะคะ แล้วก็ เอ่อ มี มี เอ่อ มิถุนากรกฎาสิงหา อืม มิถุนากรกฎาสิงหาประมาณเนี้ย ที่คนคนเนี้ย จะมีความกล้า ช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ เอ่อ เขามีความกล้าเป็นพิเศษนะ มีความมั่นอกมั่นใจเป็นพิเศษ ทั้งๆที่ปกติก็คือมีความกังวลแหละ ไม่ค่อยกล้าสักเท่าไหร่อ่ะนะคะ อ่ะ ไพ่มีอะไรอยากจะบอก เกี่ยวกับ เขา กับคุณ ตัวเขามีความวิตกกังวลมากจริงๆนะ เออ มีความวิตกกังวลค่อนข้างมาก แต่จะบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ เอาจริงๆอะมัน มันก็ตัดกันได้ยากนะคะ มันยังแบบ ยังคง ยังคงมีโอกาสอะ ยังมีวาสนาต่อกันอยู่ ยังคงมีโอกาสกลับมา คืนดีหรือกลับมาร่วมทางกันอยู่ อืม ตัวเขาเองไม่ยังไม่ยอมปล่อยวางอ่ะเขาเขาปล่อยวางไม่ได้ ปล่อยวางจากคุณไม่ได้ เขายังยึดมั่นถือมั่นอยู่ ยังยังคงคิดถึงคุณ ยังคงคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ยังเฝ้ามอง ยังเฝ้าดู ยังมีความห่วงใย แล้วก็อยากที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่ และถ้ากลับเข้ามา เรามองว่าคุณกับเขาก็ยังไปด้วยกันได้นะคะ คือถ้าถ้าพูดคุยกัน เคลียร์กันได้เข้าใจอ่ะ มันก็ยังไปด้วยกันได้เห็นไหม มันยังมีความรู้สึก ไปในทิศทางเดียวกัน ยังมีความต้องการไปในทิศทางเดียวกัน หรือมีความชอบอะไรคล้ายๆกันเหมือนๆกัน อืม ไอ้ข้อดีมันก็มี แต่ข้อเสียคือถ้าถ้าจริงๆแล้วไอ้ข้อเสียหรืออะไรที่มันเคยเกิดขึ้นที่มันเคยเป็นปัญหาในความสัมพันธ์น่ะ ถ้ากลับมาคืนดีกันอีกครั้งแล้วคุยกันเคลียร์กันให้เข้าใจ หรือว่า พยายามปรับปรุงแก้ไข จะไม่ทำผิดอีก จะไม่ทำให้มันเกิดปัญหาเดิมซ้ำอีก แล้วว่ามันก็โอเคอยู่นะ ก็น่าจะเป็นไปได้นะคะ อืม โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ